สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับ MAZDA CX-8 นะครับ MAZDA CX-8 นะครับเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับปี 2563 นะครับเขาขายไปไม่ถึงพันคัน เพราะอะไรเพราะว่าเจ้ารถคันนี้นะครับเป็นรถที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดน้อยมากๆเป็นกลุ่มคนที่ต้องการรถประเภทแบบนี้จริงๆเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ารถคันนี้ไม่ใช่เป็นรถคันแรกของบ้านครับเป็นรถคันที่2ของบ้าน CX-8 เป็นรถ6ที่นั่งนะครับในขณะที่ตัวเขายาวเหมือนกับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับเพียงแต่ว่าเขาทำ2ที่นั่งตรงกลางนะครับตอนที่2ให้นั่งสะดวกสบายนั่นก็คือความสามารถพิเศษของ CX-8 ของเขานะครับ CX-8 เป็นรถ long wheelbase หรือว่าช่วงล่างที่มีช่วงล้อหน้ากับช่วงล้อหลังเนี่ยนะครับที่ห่างกันค่อนข้างเยอะพอเมื่อห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับนั่นหมายความว่าภายในห้องโดยสารก็จะโอ่อ่าสะดวกสบายมันเป็นรถคันที่2ของบ้านสำหรับใช้เพื่อการเดินทางเวลาไปรวมๆกันที่บ้านอาจจะมีรถ1คัน2คัน3คันเช้าขึ้นมาคุณพ่อไปทำงานคุณแม่ไปส่งลูกนะครับหรือว่าถ้าลูกโตหน่อยอาจจะขับรถเองไปที่มหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่า CX-8 นี่คือเป็นวันสำหรับครอบครัวในวันเสาร์อาทิตย์หรือแค่วันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไรก็แล้วแต่นะครับวันครอบครัวที่ไปรวมกันนะครับหลายๆคนนะครับ6ที่นั่งนี้นะครับนั่งได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ CX-8 ไม่ใช่เฉพาะเป็นแค่รถครอบครัวแต่มันเป็นรถที่ต้องบอกว่าเป็น SUV เป็น MPV ในแบบที่หลายคนต้องการหลายองค์กรต้องการสามารถที่จะรับส่งงานของโรงแรมนะครับสำหรับการท่องเที่ยวก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้ในแบบเป็นรถประจำตำแหน่งในสำนักงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันสะดวกสบายมันใหญ่แล้วก็นั่งการเข้าออกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนกลางนะครับแถวที่2เนี่ยนะครับเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับเป็นรถที่ขับเองแล้วก็รถแบบที่มีคนขับให้นั่งด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้า CX-8 ตัวนี้นะครับมีส่วนแบ่งทางการตลาดไม่ถึง ปีละไม่ถึงพันคันนะครับ แต่ว่ามันมีความสำคัญอย่างไร แล้วก็มันมีความโดดเด่นแค่ไหน บางคนบอกว่าแพงไปไหมราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนท้ายจะเฉลยให้ฟังครับ Mazda CX-8 นะครับมีจุดเด่นที่กระจังหน้านะครับเป็นแนวนอนแล้วก็มีโลโก้ Mazda ขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหน้านะครับเป็นโลโก้ Mazda ที่อยู่ในอะคริลิกนะครับซึ่งดูสวยหรูแล้วก็มีมิตินะครับ ที่ไฟด้านหน้านะครับเป็น LED โปรเจคเตอร์ซึ่งให้ความสว่างถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็กก็ตามนะครับ ส่วนตัวที่จะเห็นทางด้านล่างนะครับ ตรงกันชนด้านล่างนั่นนะครับ เป็นกลมๆเล็กๆนะครับ เป็นกระจกวงกลมเล็กๆ นั่นก็คือตัวสปอตไลท์ซึ่งเป็นโปรเจคเตอร์ที่มีขนาดความสว่างเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ปุ่ม 4 ปุ่มที่อยู่ที่บริเวณกันชนหน้านะครับ ก็จะเหมือนที่บริเวณกันชนหลังนะครับ เพราะว่าเป็นปุ่มที่ป้องกันการเข้าที่จอดรถแล้วก็ไปชนเอาสิ่งกีดขวางนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ และยังมี curve ของฝากระโปรงหน้านะครับ ซึ่งมีชะง่อนออกมานะครับทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ก็เป็นล้อยางโตโยไทยนะครับ เป็นล้อแม็กมาสด้าซึ่งมีดุมล้อเป็นโลโก้มาสด้าอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ทางด้านข้างนี้ครับจะเห็นโครเมียมเพื่อตกแต่งทางด้านข้าง เพื่อให้รับกับความทันสมัยของเจ้ารถคันนี้นะครับ ดูด้านข้างแล้วจะรู้เลยนะครับว่า long wheelbase ตัวนี้นะครับมีความยาวของล้อหน้ากับล้อหลังค่อนข้างมากทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยนะครับไม่มีซุ้มล้อก็เลยเป็นที่มาของการนั่งที่สะดวกสบายนะครับ ที่บริเวณตรง กระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็มีกล้องอยู่ทางด้านล่างนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านกระจังหน้าก็จะมีกล้องอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังด้วยเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเป็นกล้องประกอบขึ้นเพื่อให้เกิดภาพ Around View Monitor รอบคันนะครับ หลังคามีสันของ roof rack นะครับที่จะช่วยทำให้เราสามารถบรรทุกของได้นะครับ เวลาใส่ roof rack เพิ่มเติมเข้าไป หรือว่าจะเป็นเรื่องของครีบปลาฉลามนะครับ เป็นเสาอากาศแบบใหม่นะครับ ซึ่งรับกับตัวสปอยเลอร์หลังที่มีไฟเบรกดวงที่ 3 ในตัวนะครับ ประตูที่ 5 ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ จะมีที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้วยนะครับ CX-8 All Wheel Drive ตัวนี้นะครับ ก็ขับได้ง่ายดายแล้วก็มีการเกาะถนนค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ Sky Active Technology นี้นะครับ เป็น Sky Active Technology ไฟท้ายมีความโดดเด่นนะครับ เป็นเหมือนกับตาเหยี่ยวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีในส่วนของไฟถอยหลังนะครับ ก็จะอยู่ที่ฝากระโปรงหลังด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตาแมวทางด้านล่างนะครับ ซึ่งจะเห็นเป็นท่อไอเสียคู่เคียงข้างกันอยู่ด้วยนะครับ บริเวณที่จับเปิดปิดประตูทางด้านคนขับ แล้วก็ด้านฝั่งข้างๆของคนขับนะครับ เราจะเห็นเป็นปุ่มสีดำๆนะครับ นั่นก็คือตัวเซ็นเซอร์ที่สามารถจะเปิดปิดได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ เพียงแค่เราพก smart key ไว้กับตัวนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดรถคันนี้ได้เลยนะครับ ข้อสำคัญนะครับ เวลาเราพกกุญแจไว้กับตัวนะครับ เมื่อปิดประตูแล้วลืมล็อกกุญแจหรือล็อกรถนะครับ พอเดินห่างออกจากรถไปแค่เพียง 10 เมตร รถก็จะล็อกเองโดยอัตโนมัตินะครับ กระจกด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ มีความกว้างใหญ่นะครับทำให้การมองเห็นหรือทัศนวิสัยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถคันนี้ นอกจากมีระบบ All Wheel Drive นะครับทำให้การเกาะถนนในความเร็วสูงค่อนข้างดี การควบคุมรถการควบคุมพวงมาลัยนะครับ ค่อนข้างแม่นยำแล้วนะครับ ยังมีระดับความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยสุดล้ำ i-Active Sense ทั้งความปลอดภัยเชิงป้องกัน แล้วก็การลดความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุรอบคัน ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติ Advanced Smart City Brake Support นะครับที่สามารถตรวจจับคนเดินถนนได้ แล้วก็อีกหลายอย่างที่มีเทคโนโลยีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ All New Mazda CX-8 นะครับมีเครื่องยนต์ทั้งหมด 2 เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร Skyactiv นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel นะครับเป็นเครื่อง 2.2 ลิตร แต่ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร Double Overhead Camshaft แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียวนะครับ จากการที่ขับมาเนี่ยรอบความเร็วของเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับ มีระบบเทอร์โบแปรผัน 2 ชั้น เพิ่มขึ้นมาทำให้เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร หรือ 2,191 ซีซีเนี่ยนะครับ มีกำลังถึง 190 แรงม้าที่ 4,500 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาทีเท่านั้นเองนะครับ เป็นเครื่อง Common Rail Electric Direct Injection นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าน้ำมันตัวนี้นะครับเป็นมาตรฐานยูโรระดับ 4 เลยทีเดียวนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ใช้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอีกด้วยนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับก็แน่นอนเครื่องเสียง Bose นะครับแล้วก็มีเรื่องของสวิตช์ต่างๆ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับสวิตช์ควบคุมกระจกหน้าต่าง ซึ่งอันนี้ผมชอบมากเนื่องจากว่ากระจกหน้าต่างส่วนใหญ่แล้วนะครับกระจกทางด้านขวาของคนขับนะครับจะเป็นออโต้แค่กระจกเดียวนะครับที่เหลืออีก 3 บานจะเป็นแบบ manual นะครับแต่ว่าตัวนี้ให้มาหมดเลยทั้ง 4 ตัวนะครับเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับกระจกสามารถพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้า หูช้างนี่ก็ค่อนข้างใหญ่มองเห็นได้ง่ายดายนะครับมีสวิตช์เรื่องของการควบคุมการลื่นไถล i-Stop Control นะครับรวมทั้ง Parking หรือ View Monitor นะครับซึ่งสามารถจะเลือกเปิดปิดได้นะครับที่ทางด้านขวาของคนขับ หรือว่าสวิตช์ที่จะเปิดประตูที่ 5 นะครับฝากระโปรงหลังนะครับก็อยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับสามารถเปิดปิดได้จากตัวคนขับเองโดยที่ไม่ต้องลุกออกไปนอกรถนะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องเสียงนะครับจะเป็นระบบยุคใหม่ที่ใช้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ iOS นะครับที่หน้าจอจะเห็นปรากฏอยู่นี้นะครับแต่ว่าเหนือช่องแอร์ขึ้นไปเนี่ยนะครับจะเห็นช่องใส่แผ่น DVD ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็สำหรับพวกที่ต้องการความเป็น original นะครับที่ควบคุมแผงแอร์นะครับก็อยู่ทางด้านล่างเหนือคันเกียร์ขึ้นไปนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วก็สามารถเลือกเป็นกึ่ง manual ได้ด้วยนะครับโดยการผลักมาทางด้านขวานะครับชิดตัวคนขับก็สามารถที่เลือกปรับเปลี่ยนเกียร์ตัวเองได้นะครับส่วนตรงคอนโซลกลางที่เห็นเป็นปุ่มกลมๆใหญ่ๆนะครับสามารถที่จะเลือกฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องดูหนังฟังเพลงหรือว่าเป็นการควบคุมทิปคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ด้วยนะครับคอนโซลกลางนี้นะครับมีทั้งเรื่องของที่วางของนะครับแล้วก็มีช่องชาร์จแบตเตอรี่ช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็ที่วางแก้วน้ำไปในตัวนะครับส่วนลำโพงนะครับจะมีอยู่ที่เสา A ด้วยนะครับแล้วก็ที่ประตูด้วยแล้วก็ทางด้านข้างทางด้านหลังนะครับก็เรียกว่าความสุนทรีให้มากันแบบครบๆเลยทีเดียวนะครับที่นั่งตอน2นะครับมีจุดเด่นก็คือมีแอร์ที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับสามารถเลือกปรับทั้งอุณหภูมิแล้วก็พัดลมได้จากตอนที่2นี้นะครับแล้วก็ตรงกลางของตอนที่2นี้นะครับก็จะมีที่วางมือนะครับมีช่องเก็บของมีช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับทางด้านหลังนะครับที่นั่งตอนที่3นะครับก็ยังมีเรื่องของที่วางแก้วน้ำทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ขอโทษไม่ได้เล็กนะครับที่นั่งตอนที่3นี่นะครับมีหมอนรองคอแล้วก็มีที่นั่งขนาดใหญ่สำหรับคนนั่งได้แบบผู้ใหญ่เลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ที่นั่งแบบ dog seat นะครับแล้วด้านหลังนี่ก็ยังมีลำโพงซ้ายขวาอยู่ข้างๆคนนั่งด้วยนะครับเรียกว่าที่นั่งที่5ที่6เนี่ยก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่า2ที่นั่งตอนหน้าสักเท่าไหร่เลยนะครับด้านหลังนะครับจะเห็นเรื่องของฝากระโปรงพอเปิดขึ้นมาแล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับสำหรับการบรรทุกสัมภาระนะครับครับนี่คือรถคันที่2ของบ้านนะครับที่นิยามจาก MAZDA CX-8 ตัวนี้นะครับคู่แข่งเขานะครับที่เคยมีอยู่ไม่ว่าจะเป็น Honda Odyssey ก็ดีไม่ว่าเป็น Toyota Vitz ก็ดีนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวในตลาดที่ไม่มีคู่แข่งอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับ CX-8 ที่เป็นที่นั่งแบบ 6 ที่นั่งแบบนี้นะครับเอาละครับ CX-8 จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับแล้ว MAZDA จะมีตัวที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ไหมนะครับในตระกูล CX Series ของเขาเนี่ยนะครับต้องมาติดตามดูกันนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับคงต้องบอกว่าเจ้า MAZDA CX-8 ทำให้เรารู้สึกประทับใจหลายอย่างในเรื่องของความสะดวกสบายเรื่องของอรรถประโยชน์เรื่องของสมรรถนะเรื่องของความกว้างขวางและเรื่องของราคาที่อาจจะ สูงไปสำหรับบางคนนะครับแต่บอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อได้ลองใช้แล้วประทับใจแน่นอนหลังจากที่ผมได้ขับไปนะครับ Mazda CX-8 นะครับคงจะอยู่ในใจของหลายคนนะครับ ถ้าเกิดได้ลองขับสักครั้งหนึ่งนะครับ ทดลองขับได้นะครับตามโชว์รูมของ Mazda ต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ หรือว่ารอดูนะครับ เร็วๆนี้อาจจะมีงานโชว์รถยนต์อีกนะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามดูกันนะครับ พบกันใหม่ใน Auto Sawasdee .com นะครับ ทาง YouTube Channel แห่งนี้นะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ ครั้งนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีมาก ๆ ครับ